โอ้โยโย่เอาแล้วมาเจอกับเกม Dynasty Hero Server เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยแมวมึน GAMER อีกแล้ว อ่ะ ไปดูกันต่อเลยวันนี้เป็นวันที่ สามสิบสักทีนะ ครบ หนึ่ง เดือนแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ อุ้ย อัพเลเวลแล้ว เลเวล เก้าสิบห้า ก็ปลดล็อก เอ่อ ยอดขุนพลแห่งยุค แล้วก็ล้างหลอมอุปกรณ์อย่างนั้นเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพบปะประชาชนเหมือนเดิม ก็เราก็เร่งความเร็วแล้วก็คุยไปก็จากที่ อ่า ได้ลองซุยจิ้งมานะ ผมบอกเลยว่า ก็ตัวทองก็ยังกากๆอยู่นะ ช่วงแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าเราไม่เป็นไรครับ เราก็เล่นไปครับ ตามสะดวกตามสบายนะครับ เล่นชิลๆ เอ่อ ช่องของเรามันเป็นสายเล่นชิลสนุกๆนะครับ ไม่ได้สายเก่งแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ คนเก่งก็คือคนเติมน่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเล่นเอาสนุกๆ เราก็ไม่ต้องเติมก็ได้ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเรื่อยๆแล้วกัน เอาล่ะ มาสุดท้ายนี่ก็คือเก็บทองนำโชคต่อเลย เพราะว่าทำภารกิจครบแล้ว โอ๊ะ เข้ามาก็ เอ่อ นี่เพื่อนๆตรงนี้แรกพบตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าลืมกดมามีเพื่อนๆบอกด้วย แต่ผมก็นี่ เอ่อ ลืมกด มันจะแจกศาสตรามาให้บวกยี่สิบห้าเลยนะเพื่อนๆ เพราะเรามีซุยจิ้งเนี่ย ตอนนี้เราก็เอามาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เอ่อ จะตีบวกสักหน่อย ตีบวกศาสตรา เอ่อ แต่เดี๋ยวค่อยเอา เออ มาดูตรงนี้หน่อย หินดิบตรงนี้เนี่ย ก็ซื้อได้อีก เพราะว่าซุยจิ้งได้ใช้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ที่ปลูกผักตรงนี้เห็นไหม เอาเมล็ดมาแลกศาสตราทองได้ด้วย ซึ่งดีมากนะเพื่อนๆ ดีมากๆเลย อย่าลืมมาปลูกกันนะ แล้วก็อันนี้ก็มีงานฉลองเทศกาลซะด้วย งานฉลองก็กดก็เก็บอะไรกันไป แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม หินดิบเลือกศาสตรา กดได้อีกก็เอาเลยจัดเต็มไปเลย ตอนนี้น่าจะมีอยู่สองอันแล้วครับ เอาละ หาซุยจิ้งมา สองอัน กดสุ่มไปเลย ว่าจะได้อะไรขอให้ได้ทองเถอะโถเอ้ยไม่ได้เอ้ยได้แค่ส้มเหรอ สังหารกับ damage อ่ะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันคืออะไร มันคืออะไร อืม ปล่อย skill เพิ่ม damage เหรอ ทุกครั้งที่ปล่อย skill หนึ่งครั้ง damage โดยตรงจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางอ้อมอีก สองเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอ อืม แล้วนี่แหละ damage ของ skill ไล่โจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงๆระยะยาวก็ต้องเป็นอัน อันนี้นะ damage skill นะ แต่เดี๋ยวเราลองดู อ่ะ อัพสัตราไปเลย ถึงเลเวลสามสิบเอ็ด โบ๊ะเรียบร้อย อ๋อ มันขาดหินเลื่อนขั้นอีกนะ ก็ไม่เป็นไร เอาเรามาดูตรงนี้เพื่อนๆ แปลงร่าง skin วันที่ สามสิบ ปลดล็อกขนนกแดงนะเพื่อนๆ วันที่ สามสิบ นะ เพราะนั้นใครที่ดองตรงนี้ไว้เห็นไหมผมมี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อัน อ่ะ แล้วก็ข้ามแอนิเมชันไปด้วยจะได้เร็วๆ กดไปเลยครับ กดจนหมด max เพื่อนๆ ที่ดีตรงนี้ก็คือเขาแจกทองมาด้วยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนี่เราไม่สูญเปล่า เพราะทองยังไงก็ต้องได้ใช้เพื่อนๆ ทองยังไงก็ต้องได้ใช้ อ่ะ อุ๊ย ได้ขนนกฟ้ามาหนึ่ง เออ แต่โอ้โห ดูท่าจะเกลือ น่าจะได้ขนนกฟ้าแค่อันเดียวอ่ะเพื่อนๆ เอ้ย โอ้โห อ่ะ เก็บเศษสักหน่อย เออ หมด ถือว่าเกลือจะจัดเลย เพราะว่าได้ขนนกฟ้าอันเดียว แล้วก็เศษก็ได้นิดหน่อยเท่านั้นเองเพื่อนๆ อ่า นี่ครับ ผลประกอบการนะ เศษเราก็เก็บไม่ ไม่ถึงนะ ไม่ถึงเลยสักอย่างหนึ่งนะ ซึ่งที่เราแลกก็คือควรต้องเก็บให้ถึงขนนกแดงนะเพื่อนๆ แต่มันไม่ได้ อ่ะ มีอันนี้อีก กิจกรรมชมดาวยามค่ำคืน เลือกสัตว์มาเราเลือกตัวนี้นะครับ เออ ไปเจอนะ เลือกตัวที่ยังไม่เคยมีนะครับ กดไป เออ มีอยู่ เอ่อ ยี่สิบห้า และ สิบห้า กดทีละสิบไป อ่ะ ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก มีตามมีตามเกิด อ่ะ นี่ครับ ร้านชมดาวดูเศษว่าเศษมีอยู่ ยี่สิบ ใช่ไหม กดได้เท่าไหร่ กดได้หก เพราะนั้นก็ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องกด ก็รอไปรอไปเพื่อนๆ อ่ะ ประมาณนี้ แล้ว อ่ะ มาดูกิจกรรมน่านน้ำหน่อย ลงชื่อเข้าใช้นะ ได้ตะเกียงมา แล้วก็ เออ มากดความคืบหน้าสักหน่อย นี่ครับ แล่นเรือ แล้วก็ มาดูตรงนี้ แจกโคม ก็กดเลยแล้วกัน อี เลือกไอเทมพัฒนา ก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่ก็ได้ใช้แหละ อ่ะ มาศึกยานต่อสู้ก็เหมือนเดิมโกนอูตอนนี้เนี่ย เราก็แค่กดทุก skill ที่มันมีที่กดได้นะครับ แล้วก็ชนะเฉย ตัวกวนอูเนี่ยแหละที่น่าจะ work ที่สุด กดทุก skill ไปเลย ก็เล่น อันนี้เราเร่งความเร็วให้ดูเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห เกือบตาย สู้ชนะได้เยอะเฉยอะ บอกเลยชนะสี่แพ้ศูนย์ ชนะห้า เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้กระมัง ชนะห้า โอ้ย โดนแล้ว อ่ะ แพ้หนึ่ง แต่แพ้ได้ถึงสามอะ โอ้โห แพ้สอง เอ้า ตายแล้ว จะแพ้อีกแล้วเนี่ย บู๊เข้ามา เฮ้ย อ่ะ ยังชนะได้ โอ้ ชนะหกแล้วเนี่ย ชนะเยอะนั่นเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ เป็นไปได้ไง ชนะเจ็ด โอ้โห อ่ะ ครั้งนี้น่าจะ โอ้โห ชนะแปดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ อุ้ย กดไม่ทัน กดไม่ได้แล้ว โอเค แพ้ แพ้ครบสามเห็นไหม ได้เจ็ดสิบแต้ม อ่ะ กดต่อเลยกวนอู เนี่ย เราไม่ได้มีสูตรอะไรมาก แล้วก็กดกดไป กด skill กดอะไรก็ได้ที่กด ก็เน้นอันที่แนะนำก่อน ถ้าไม่มีก็กดอันที่เหลือไป อืม ไม่ได้ ไม่ได้กดรีอะไรสักเท่าไหร่ด้วย ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่ อุ๊ย แพ้สองแล้ว อันนี้น่าจะ อืม อุ๊ย อันนี้ เออ ชนะอยู่ ชนะสอง แพ้สอง ก็ยังดีอยู่นะเนี่ย อ่ะ โอ้ ชนะอีกแล้ว เฮ้ย ตานี้นี่ชนะเยอะขึ้นนะ เอ่อ โอ้ ชนะอีกแล้ว ชนะสี่ อ่ะ กดมา ขอชนะอีกไหม เออ ชนะห้า เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนล่ะทีนี้ อืม โอเค ชนะหก ชนะหกเท่า เฮ้ย โถเอ้ย โอ้ ได้สามสิบก็โอเค มาต่อครั้งที่สามก็กวนอูเหมือนเดิมเลยติดใจว่ะ เอ่อ ตีไปเลย โอ้โห มาถึงก็แพ้เลยว่ะ เอาแล้ว มาครั้งที่สอง เออ แพ้อีก เยี่ยมไปเลย เยี่ยม ดีที่สุด เออ เอาชนะได้ เอาล่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ เครื่องแรงครับ เครื่องติดช้านิดนึง มา นี่ ชนะรัวๆอีกแล้ว ชนะรัวๆ ชนะสามแล้ว ชนะสี่ เออ โห เริ่มมาว่ะเพื่อนๆ เออ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ก็ดีเลยนะ เพราะว่ามันมีเก็บแต้มด้วยนะเพื่อนๆ เก็บแต้ม เออ ชนะหก โอเค แพ้หมด นี่ครับ ได้แต้ม สี่สิบ นะ เนี่ยมันมี เอ่อ ภารกิจอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้รายวัน แล้วก็นี่ภารกิจรางวัลแต้มสะสมอย่างเงี้ย เนี่ย เฮ้ย อ่ะ มาตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืม เอ่อ เล่นมินิเกมด้วยนะ อันนี้เราก็เล่นม้ากุนอูไปนะ ก็เล่นความเร็วไปเลย ความเร็วไป จะได้ไม่เบื่ออ่ะ แล้วก็ลองมาดูเตอร์ติสบ้างนะ เพราะว่า เออ ต้องเล่นให้ครบหลายๆอันนะเพื่อนๆ แล้วต้องเก็บคะแนนให้เยอะๆด้วยเพื่อนๆ เล่นเก็บคะแนนไปนะ อืม มีอะไรอีก เอ้ย จบแต้ม อ่ะ นี่ครับ ครบขีดจำกัดแล้ว แล้วก็ นี่ ตรงนี้ เห็นไหม ได้กรอบฟรีๆอ่ะเพื่อนๆ ก็เท่ดีนะ เอาล่ะ มา ก็มาทดสอบฝีมือกันหน่อย โอ้ จี จี พลังก็มาอยู่นะเนี่ย เอิ่ม โอ้ นี่คือกำเหลงนะ แล้วก็เนี่ยครับ ตีซุยจิ้งเนี่ย เออ ไอ้โทสะน้อยนะครับ มาถึงโทสะสองนะ ไม่ได้ปล่อย skill นะ แต่ซุยจิ้ง อื้อหือ โดนมาเกือบตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเปล่า ซุยจิ้งตีตายไหม ไม่ตายว่ะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ งานมาแล้วครับ โดนแพ้ว่ะ เฮ้ย จี จี โอ้โห จากที่เคยชนะแพ้ซะแล้ว